สวัสดีครับผมอาจารย์ Sinlapachai ในวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน 2556 ซึ่งในวันนี้ยังเป็นวันที่ตรงกับวันอิกทิว ไม่ถูกกับบี แต่ก็เป็นหลักฮะกับจื้อ และเป็นทาฮะกับจี้ กับอิ่ว ซึ่งในวันนี้คนที่เกิดปีมะแม นั้นเป็นวันปะทะของคุณโดยตรง ถึงอย่างไรคุณจะทำการสิ่งใดก็ตาม ต้องระวังตัวไว้บ้าง และในวันนี้ทิศที่เป็นมงคลก็คือทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือ และในวันนี้เลิกงาน มงคลเหมาะกับกิจกรรม ขอพรไหว้เจ้า เปิดทำธุรกิจการค้า ตั้งเตียงนอน และ ในวันนี้บ้านใดมีหญิงตั้งครรภ์ ห้ามกระทบกระเทือนห้องน้ำและวันนี้อีกเหมือนกันดาวอังคารเป็นสีอยู่ในราศีพฤษภ แต่ก็ต้องระวังดาวราหูเป็นกาลีอยู่ราศีตุล อาจจะเกิดผลดีหรือผลร้ายกับดวงชะตา ของเพื่อนๆก็ได้อยู่ที่ดวงชะตาของเพื่อนๆว่าจะดีร้ายแค่ไหน และถ้าเพื่อนๆ ต้องการจะทราบรายละเอียด ในดวงชะตาของเพื่อนๆว่าเป็นเช่นใด หรือมากกว่านี้ก็ให้กดเข้ามาทาง 1900-222-323 แล้วทีมงานเราจะช่วยแก้ไขปัญหาให้ครับ และให้ความรู้กับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรที่แก้ไม่ตกอย่าเก็บความทุกข์ ไว้ในใจแต่เพียงผู้เดียว ให้ทีมงาน 1900-222-323 ช่วยแก้ปัญหา ต่างๆให้กับเพื่อนสิครับ ถ้าเพื่อนมีปัญหา อะไรที่จะคุยกับผมเกี่ยวกับเรื่องลดเคราะห์แก้กรรม เสริมดวงชะตาหรือแก้ไขปัญหาต่างๆเรื่องฮวงจุ้ย ที่อยู่อาศัย ก็กดเข้ามาครับกดเข้ามาในรหัส 039 และอาจารย์พลอยมณีไพ่ยิปซีพลังจักรวาล รหัส 040 อาจารย์ปฐมพรรหัส 019 แล้วเรายังมีอาจารย์อีกหลายท่าน ที่ไว้บริการทุกท่าน ตลอดเวลาครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะเช่าวัตถุมงคล ต่างๆนะครับหรือต้องการจะขอคำแนะนำวิธีการใช้วัตถุมงคล ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0812066924 0812066924 หรือต้องการจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูในเว็บ www.aj5999.com อีกเที่ยวครับ www.aj5999.com ครับ